แล้ววันนี้ผมจะมาบอกวิธีปรับฮวงจุ้ยในบ้านให้ดีขึ้น โดยที่ไม่เสียตังค์มีใครอยากได้ไหม แล้วทุกคนจะเข้าใจวิธีนี้ด้วย มีใครอยากได้วิธีนี้ไหม พิมพ์ให้หน่อย จาก หนึ่งหมื่น บาทจะไม่คิดตังค์เลยแล้วบอกฟรี ทำตามนี้นะครับ จันทร์ถึงศุกร์อาจจะไม่มีเวลา เสาร์อาทิตย์อยู่บ้านอยู่คอนโดให้ทำตามนี้ หนึ่ง เปิดประตูหน้าบ้านหลังบ้านให้สุด สอง เปิดผ้าม่านให้ครบ สาม เปิดหน้าต่างให้ได้เยอะที่สุด บางบานอาจจะฟิกปิดไม่ได้ช่างมัน แล้วเปิดให้ลมให้แดดเข้าบ้านให้ได้เยอะที่สุด ทั้งวันได้ยิ่งดี แล้วบอกว่าฝนตกทำไง อันนี้ขอนะ มีสตินิดนึง วันฝนตกคุณก็เปิดให้ลมเข้าพอนิดหน่อย วิธีแก้ง่ายๆเลย เปิดประตูบ้านให้สุด หน้าบ้านหลังบ้าน เปิดหน้าต่างให้ครบทุกบาน ผ้าม่านเปิดให้หมดให้บ้านแสงสว่าง เปิดพัดลมให้ทั่วบ้าน มีแอร์ก็เปิดแอร์ด้วยก็ได้ สักชั่วโมงนึงแล้วก็ปิดให้มัน flow อากาศ แล้วหลังจากนั้นลองดูทำสักสามอาทิตย์ ลองดูว่าพลังงานเปลี่ยนไหม กลับบ้านแล้วรู้สึกว่าบ้านเปลี่ยนไหมไปใช้